รายการแรกนะคะ รายการที่1นี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยค่ะ ร่องรอยการหล่อนะคะ จะไม่เต็มแบบนี้นะคะ สวยๆสภาพดีเป็นเหรียญหล่อเก่าๆ ไม่แน่ใจปีนะคะ พี่ขาไม่แน่ใจปี รู้แต่ว่าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไป เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ รายการที่1 300 บาทค่ะ รายการที่1รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้าย นะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผงนะคะ องค์นี้ค่ะ จุดเด่นของเขานะคะ องค์นี้นะคะ จะเห็นมวลสารชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ สภาพเก่าด้านหลังมีปั๊มตาเจดีนะคะ แบบนี้เลย นะคะ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายปั๊มตาเจดีด้านหลังไม่ทราบกุค่ะพี่ขาไม่ทราบกุเป็นพระเนื้อผงเก่าๆเนื้อหนึบๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย รายการที่2 300 บาทค่ะ รายการที่2เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่2สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะ เป็นพระเนื้อผงเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะ300 บาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่3เป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลานะคะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตาเนื้อผงกะลาเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ พระเนื้อผงกะลานะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นกุไหนนะ น้ำหนักเบาสวยๆแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่3 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อสีเงินนะคะ สีสวยสภาพดีตัวเหรียญรู้สึกว่าจะเป็นปี2469นะคะ สวยสภาพดีดูดีแบบนี้เลย นะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยๆนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4 300 บาทค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันปี2469เนื้อสีเงิน เส้นเหรียญสวย นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะด้านหลังเนี่ยนะคะขอสวยๆแบบนี้เลยนะ เส้นเหรียญสวยนะคะเนื้อสีเงินแบบนี้รายการที่4 300 บาทค่ะรายการที่4รายการต่อไปค่ะรายการที่5เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะเก่าๆแห้งๆผิวสวยแบบนี้เลยค่ะมาสภาพเดิมๆเลยนะคะองค์นี้ เนี่ยนะคะผิวสวยสภาพเดิมมาแบบนี้เลย นะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์รายการที่5 300 บาทค่ะรายการที่5รายการต่อไปค่ะรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะเก่าๆดำๆแบบนี้เลยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เหมือนกันนะคะพี่ขาสวยเก่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์แห้งๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะคราบกุคราบเก่าตามซอกเห็นชัดเจนเลยค่ะองค์นี้ เนี่ยนะ คราบกุคราบเก่าตามซอกจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ รายการนี้ เป็นรายการที่6ค่ะ300 บาทพระปิดตานะคะ300 บาทรายการที่6รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่7เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำนะคะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงรมดำสภาพเก่าสภาพเคยผ่านการใช้งานมา ด้านหลังเขียนปี2507นะคะตัวเหรียญเป็นยันแบบนี้เลยเขียนปี2507มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะรายการที่7 300 บาทค่ะรายการที่7เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย300 บาทรายการที่7ค่ะ เนี่ยนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่8รายการที่8นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ ผิวแห้งๆเก่าๆคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยนะ ผิวสวยแห้งๆเก่าๆแบบนี้คราบกุคราบเก่าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะตรงใต้ฐาน รายการนี้นะคะเป็นรายการที่8 300 บาทนะคะรายการที่8พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท4องค์ 1,000 จัดส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะสายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 8 300 บาทนะคะ รายการที่ 8 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 9 เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นยันสวยเส้นตัวหนังสือสวยๆนะคะ ขอบข้างดูดีค่ะ ขอบข้าง เนี่ยนะ ขอบข้างสวยๆดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสวยสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ 300 บาทรายการที่ 9 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อสีทอง องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อสีทอง คราบกุคราบเก่าที่เหรียญหล่อนะคะ สวยๆชัดเจนเลย เนี่ยนะคะ สวยชัดเจนดูดีแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 10 ค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อสีทองสวยสภาพดีแบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 10 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 11 รายการ 11 นะคะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปี 2459 นะ เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆปี 2459 ค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ ขอบข้างสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 11 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 11 เนี่ยนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ 300 บาท รายการที่ 11 นะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 12 รายการที่ 12 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมสอนนะ วงเล็บรอดค่ะ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อรอดนะคะ องค์นี้ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญกระไหลแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ เหรียญหลวงพ่อรอดนะคะ กระไหลทองขึ้นเห็นแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยๆนะคะ ตัวเหรียญกระไหลทองเก่าขึ้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลย ขอบข้างดูดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 300 บาทนะคะ รายการที่ 12 เหรียญพระรอดนะคะ เป็นเหรียญนะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างจ้ะพี่จ๋า องค์นี้นะคะ น้องไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างได้มาเดิมๆติดเหมามาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 13 เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นพระคงเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เม็ดแร่มวลสารสวยๆชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อดินแห้งๆ ติดใบหูสวยๆทั้งสองข้างเลยนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 13 300 บาทนะคะ รายการที่ 13 เป็นพระคงเนื้อดินนะคะ 300 บาท รายการที่ 13 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 14 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างค่ะ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อกลมแบบนี้เลย เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญกลมพิมพ์นี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง คราบดำๆนี่เป็นคราบลาดำนะคะ เก่าสวยสภาพดี สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะ เหรียญนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 14 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 เนี่ยนะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ พี่ขาเป็นรายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ เนื้อทองแดงรมดำ สภาพเหรียญเก่าแบบนี้เลยค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปี 2485 นะคะ ตัวเหรียญ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆนะคะ คราบกุคราบเก่าที่เหรียญชัดเจนแบบนี้เลย สภาพเหรียญนะคะ เคยผ่านการใช้งานมา มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกรอบไปพร้อมกรอบเลย 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 4753 083 นะคะ 437 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 15 ค่ะ 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 16 รายการที่ 16 นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาเก่าๆแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ เก่าๆแห้งๆนะคะ มวลสารชัดเจนดูดีผงจุกเก่าๆนะคะ เนื้อดินแห้งๆสวยสภาพดียังพอเห็นเม็ดแร่นะคะ องค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 16 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 หลวงพ่อปานเนื้อดินนะคะ รายการที่ 16 300 บาท รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 17 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดี ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม ตัวเหรียญสวยๆขอบข้างสวยนะคะพี่ขาเหรียญนี้สภาพเคยผ่านการใช้งานมาด้านหน้าเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ จะติดเส้นผ่าปากชัดเจนแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้จะติดเส้นผ่าปากชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ องค์นี้ รายการนี้เป็นรายการที่ 17 300 บาทค่ะ รายการที่ 17 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 18 รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นพระกิ่งอุปคุตไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อสีเงินแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งอุปคุตพิมพ์สองหน้าเป็นเนื้อสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย สภาพเคยผ่านการใช้งานมาเป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะพี่จ๋า เป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน สวยเดิมสภาพดีเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสีเงินแบบนี้เลยค่ะ นะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง รายการนี้เป็นรายการที่ 18 300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 18 รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังเหรียญนะคะ เป็นยันนะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆเหรียญหล่อโบราณนะคะ พี่ขา สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างค่ะเหรียญนี้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 300 บาท เหรียญหล่อโบราณนะคะ รายการที่ 19 300 บาทค่ะ สวยเดิมเก่านะคะ สภาพใช้ 300 บาท รายการที่ 19 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 20 เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูเนื้อผงเก่าๆแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ องค์นี้สภาพเก่าเก็บ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 20 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 20 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 เป็นพระปิดตาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เป็นพระรูปหล่อเก่าๆรูปหล่อโบราณแบบนี้เลยค่ะ คราบกุคราบเก่าตามซอกนะคะ จะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย สวยเดิมสภาพดีเป็นพระรูปหล่อโบราณนะคะ มาตามสภาพเลยนะคราบกุคราบเก่าคราบขี้เบ้านะคะ เห็นชัดเจนตามซอกเลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 21 ค่ะ 300 บาท รายการที่ 21 เนี่ยนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 นี้นะคะ เป็นพระสามขาเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้เป็นพระบูชาขนาดเล็กค่ะพี่ขา องค์นี้นะคะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กแบบนี้เลย พระสามขานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ รู้แต่ว่าเป็นพระสามขา เนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีผิวเก่าผิวแห้งแบบนี้เลยค่ะ เป็นพระบูชาขนาดเล็กนะคะ องค์นี้นำไปตั้งหน้ารถได้สบายๆเลยนะคะ องค์นี้นะ สวยเดิมสภาพดีรายการนี้เป็นรายการที่ 22 ค่ะ 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูก ราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 จะส่งฟรีกันทุกรายการไม่บวกเพิ่มนะคะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 0834374753 0834374753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีทุกรายการกันเหมือนเดิม แอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะพระสามขา รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีเงินปี 2466 ค่ะ เส้นเหรียญเก่าสวยสภาพดีนะคะ เนี่ยนะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสวยๆเป็นเนื้อสีเงินสภาพดี เส้นเหรียญขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย นะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญนี้ สวยเดิมสภาพดี ตัวเหรียญเป็นเนื้อสีเงินแบบนี้เลย ปี 2466 รายการที่ 23 300 บาทนะคะพี่ขา300 บาทค่ะ เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2466 เนื้อสีเงินนะคะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ องค์นี้ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง เนื้อชินแห้งๆทองแห้งๆนะคะ รายการนี้ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินนะคะ ปิดทองเก่าๆสวยๆรายการที่ 24 300 บาทค่ะ รายการที่ 24 เนี่ยนะคะ300 บาทนะคะ รายการที่ 24 เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินแห้งๆ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปี 2517 นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรบนปี 2517 มีโค้ดมียันด้านล่างนะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสภาพดีด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ ด้านหลังนะจ๊ะด้านหลังเหรียญเป็นยันแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ปี 2517 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 รายการที่ 26 นี้นะจ๊ะเป็นพระเนื้อดินค่ะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ คราบกุคราบเก่าคราบลาลักดำนะคะ เห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย เนื้อดินเก่าๆแห้งๆสภาพใช้ เนี่ยนะ เนื้อดินเก่าๆแห้งๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ รายการที่ 26 นี้ เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจน ลาลักดำสวยๆเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 27 ค่ะ เป็นเหรียญ25 ศตวรรษเนื้อสีเงินนะคะ มีรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยเนี่ยนะคะ เหรียญ25 ศตวรรษนะคะ เป็นเนื้อสีเงินสวยสภาพดีมีรอยจานยันชัดเจน ด้านหลังเป็นยันปั๊มแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกวินเทจกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกับวินเทจสวยๆแบบนี้กันน้ำได้นะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยรายการที่ 27 นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 เหรียญ25 ศตวรรษเป็นเนื้อสีเงินค่ะ รายการที่ 27 300 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 นี้นะคะ เป็นเหรียญโชคดีเนื้อสีทองของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังเป็นหนุงแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ เขียนปี 2532 นะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญโชคดีปี 2532 เนื้อสีทองสวยสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 300 บาทค่ะ รายการที่ 28 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการเซตแล้วค่ะพี่ขารายการเซตวันนี้มีมาทั้งหมดด้วยกัน 3 เซตนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเซตที่ 1 กันเลยเนาะ ราคานะคะ ราคาตามกันไปนะ รายการเซตที่ 1 นะคะ เซตนี้องค์ละ 500 บาทนะคะ เซตนี้องค์ละ 500 บาทนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากพระปิดตาเนื้อผงค่ะ เนี่ยนะคะ รายการเซตที่1นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นพระเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นพระเนื้อผงลงรักปิดทองเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เนี่ยนะ สวยเดิมสภาพดีเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการเซตที่ 1 500 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี 2503 เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญปี 2503 สวยเก่าสภาพดีนะคะเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ รมดำ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ ขอบข้างสวยค่ะ ขอบข้างสวยๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยนะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆสวยๆแบบนี้ 500 บาทนะคะ เซตที่ 1 500 บาทค่ะ เซตที่ 1 รายการต่อไปนะคะ พี่ขารายการต่อไป เป็นพระพิฆเนศเนื้อสีทองสวยสุกทองสุกทองสว่างแบบนี้เลยนะคะ พระพิฆเนศไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้ เนี่ยนะสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะเป็นเนื้อโลหะสีทองค่ะทองสุกทองสว่างนะคะ500 บาทรายการเซตที่1รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นงาแกะแม่นางกวักค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะงาแกะแม่นางกวักเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้ค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้500 บาทนะคะรายการนี้500 บาทค่ะรายการเซตที่1นะคะรายการเซตที่1นี้นะคะองค์ละ500 บาทนะคะรายการต่อไปเป็นรายการเซตที่2จ้ะพี่จ๋ารายการเซตที่2นี้นะคะมีอยู่2รายการด้วยกันนะรายการเซตที่2นี้นะคะองค์ละ 1,000 บาทนะคะองค์ละ 1,000 บาท เดี๋ยวเริ่มจากนะคะเดี๋ยวเริ่มจาก พระปิดตาแร่บางไผ่ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะคะรู้แต่ว่าเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะเม็ด แร่เห็นชัดเจนสนิมสีสวยแบบนี้เลยค่ะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ขา เป็นแบบนี้เลยสนิมเก่าสนิมสวยนะคะเส้นองค์พระเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยนะคะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ 1,000 บาทนะคะองค์นี้รายการเซตที่2 1,000 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะรายการต่อไปนะคะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ลงรักเก่าๆแห้งๆนะคะล่อนๆแบบนี้เลย เนี่ยนะตะกรุดไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะลงรักเก่าๆแห้งๆล่อนๆแบบนี้เลยข้างในเก่านะคะข้างในเก่า สภาพดีไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะสวยเก่าสภาพดีแบบนี้ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท เนี่ยนะ 1,000 บาทค่ะรายการเซตที่2รายการต่อไปนะคะเป็นเซตสุดท้ายแล้วนะคะรายการต่อไปเซตนี้ค่ะเซตนี้องค์ละ 2,000 บาทนะคะเซตนี้องค์ละ 2,000 บาทเดี๋ยวเริ่มจากนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นวัดพลับเนื้อผงนะคะรายการนี้ วัดพลับเนื้อผงเก่าๆแห้งๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลัง เป็นวัดพลับเนื้อผงนะคะเก่าๆแห้งๆสภาพดีสภาพสวยสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าๆนะคะหนาๆแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินหนาๆแบบนี้เลยนะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะรายการต่อไปค่ะพี่ขารายการต่อไปเป็นเหรียญโชคดีนะคะเนื้อสีทองของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะตัวเหรียญ ด้านหลังเป็นรูปหนูแบบนี้ค่ะ เขียนปี 2532 นะคะ สวยเดิมสภาพดีเนื้อทองสุกสว่างสวยๆมาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆนะคะ นี่นะ มาพร้อมเลี่ยมเงินหนาๆ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นงาแกะสิงของหลวงพ่อเดิมค่ะ สวยเก่าสภาพดีสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ องค์นี้นะคะ วิจิตรศิลป์ของเขาสวยงามมากๆเลยเนี่ยนะคะ ไม่มีรอยจานนะคะ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะ ไม่มีรอยจานนะ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะ สิงงาแกะสิงองค์นี้นะคะ รอยซีลของเขานะคะ รอยซีลของเขาจะเห็นชัดเจนเลย สวยเดิมนะคะ สภาพดีตัวอวบๆตัวอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะคอตันติ๊กแบบนี้เลยนะคะ เป็นงาแกะสิงของหลวงพ่อเดิมนะคะ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะคะ ไม่มีรอยจาน รายการนี้นะคะพี่ขา 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะ เป็นงาแกะสิง จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้องค์ละ 2,000 บาทนะคะเซตนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ